สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลง mod เกม GTA San Andreas กันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมาสอนลงและแจก mod วันนี้ก็คือ mod อ่า บัมเบิ้ลบี นะครับผม อ่า เป็นตัวละครจากหนังดังอย่าง Transformer นั่นเองนะครับผม ที่เป็นหุ่นยนต์อ่า ทุกคนก็น่าจะรู้นะ ก็โอเคนะครับผม ขั้นตอนที่เราจะแปลงร่างเป็น บัมเบิ้ลบี ได้นี่ เราก็ต้องมี เราก็ต้องเปิด คีโอ ขึ้นมานะครับผม แล้วก็เลือกมาที่ Screen Recorder อ่า Screen Recorder mod นี้จะเป็น mod เปลี่ยนตัวละครนะครับผม ถ้าเกิดใครยังไม่มีก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ใต้คลิปนี้นะครับผม เป็น mod สอนลง mod เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวละครนะครับ โอเค งั้นกดเข้าไปที่ Screen Recorder เลยครับ อ่า แล้วก็เลือกอันที่สองครับ อ่า แล้วก็จิ้มเครื่องหมายถูกไปนะ อ่า แล้วก็จะเป็น บัมเบิ้ลบี นะครับผม โอเค กดออกไปนะครับ อ่า บัมเบิ้ลบี นี่ เราก็ขึ้นรถได้ด้วยนะครับ บัมเบิ้ลบี แม่งความฮาอยู่ตรงนี้นะครับ นั่งทะลุรถไปเลย <laughs> ดูโครงดูแขนดิ เออ แม่ โอเค คืออย่าง บัมเบิ้ลบี ครับ ไม่ต้องไปพึ่งรถคนอื่นครับ รถตัวเองเลย วิธีที่เราจะแปลงเป็นรถตัวเองได้ก็คือ กดไปที่รูปกล้องวิดีโอนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะชี้ลูกศรสีแดงบอกนะครับ กดไปที่รูปกล้องวิดีโอแบบกด double click สองครั้งนะ อ่า อ่า ก็จะเป็นรถแล้วนะครับผม รถของ บัมเบิ้ลบี แล้ว อ่า รถของ บัมเบิ้ลบี นี้ก็สามารถยิงปืนได้เช่นกันนะครับ ปุ่มยิงปืนก็จะอยู่ตรง ตรงข้างล่างนะครับ ปุ่มไอ้ตรงข้างล่างอะครับผม เดี๋ยวผมชี้ให้ดูเนี่ย ปุ่ม ปุ่มยิงปืนก็อยู่ตรงนั้นนะครับ มา แล้วถ้าเรากดปุ่มยิงปืนไปหนึ่งที อ่า มันก็จะ นี่ครับ แรงมาก ปืน บัมเบิ้ลบี นี่เป็นอะไรที่โคตรสะใจครับผม เฮ้ย เฮ้ย ใครอะ รถใคร รถตำรวจไหม หมันไส้ ไม่ใช่รถตำรวจ นี่แน่ เราหมันไส้คนนี้ครับ เออ อ่า เออ เป็นอะไรที่สะใจดีครับ ลอยละลิ้วเลย <laughs> ดูรถดิ เออ รถลอยละลิ้วเลยครับผม เป็นอะไรที่โคตรสะใจ ไปอีก โอ้โห รถ โอ้โห ไถไปนู้นเลยอ่ะ นี่ อื้อหือ คือแบบสะใจกว่าบาซูก้า แล้วก็ อาร์ พี จี เจ็ด ของเราเยอะเลยอะเนาะ ปืนของ บัมเบิ้ลบี เนี่ย เฮ้ย หมันไส้ไอ้แก๊งนี้ครับ มันไม่รู้ครับว่าเป็นเรา งั้นบึก ไปเลย ไปทั้งหมดนั่นเลย โอ้โห รถนี่ลอยละลิ้วกันหมดเลยครับ อ่าเราเอาปืนนี้ยิงตำรวจไม่รู้ด้วยนะครับอ่าไม่มีความผิด โอ้โหตำรวจลอยไปดาวแล้ว <laughs> คิดว่าลอยไปดาวนาเมกแล้ว อืม คืออานุภาพแรงสูงมาก นี่ <laughs> โอ้โห เฮ้ยมอไซค์ตำรวจ นี่ลอยละลิ้วครับ <laughs> อ่าก็วิธีที่จะกลับ เป็นร่างเดิมนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเห็นอ่าเครื่องหมายกากบาทที่ใต้แผนที่ไหมครับเออให้กดไปที่เครื่องหมายกากบาทใต้ใต้แผนที่นะครับ อ่าก็จะกลับไปร่างเดิมของ Bumblebee นะครับผม อ่าถ้าเกิดอยากกลับไปร่างเดิมของ ซี เจ ล่ะอ่าก็ให้เราเปิด คี โอ ขึ้นมานะครับผมจากนั้นก็เลือก Screen อ่า Screen Selector วี สาม นะครับอ่าหรือเป็นอ่า mod เปลี่ยนตัวละครนั่นเองอ่าแล้วเราก็เลือกอันแรกนะครับ อ่าอันแรก กดเครื่องหมายถูกไปครับอ่าก็จะเป็น ซี เจ ละ ทีนี้กดไปที่เครื่องหมาย รูปคนเดิน อ่า ก็นี่ครับโอเคครับก็จะประมาณนี้ครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง mod อ่า Bumblebee กันเลยนะครับผม เรามาดูวิธีการลง mod อ่า Bumblebee กันเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะครับผมให้ท่านผู้ชมไปโหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปมานะครับผมพอโหลดมาเสร็จก็ ให้ท่านผู้ชมเตรียมทั้งสามแอปนี้ไว้นะครับผมแอป อ่า จี ที เอ Img Tool แอป ที เอ็กซ์ ดี Tool แล้วก็แอป ZArchiver นะครับผม สามแอปนี้นะแอปพื้นฐาน อ๋อพอโหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็เข้าไปที่แอป Z แอปแตกไฟล์นะ อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับ อ่าพอเข้ามาแฟ้มดาวน์โหลดเราก็จะเจอ mod บับเบิ้ลบี นะครับผม บับเบิ้ลบี เออ อ่านถูกนะ ก็ ให้เราจิ้มไปที่ไฟล์ mod อ่า บับเบิ้ลบี นะครับ อ่าแล้วก็เลือกคำสั่งที่สอง extract here อ่าพอแตกไฟล์เสร็จเราก็จะได้แฟ้มอ่า บับเบิ้ลบี วี หนึ่ง มานะครับผมเป็นเวอร์ชั่นของ วี หนึ่ง อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม บับเบิ้ลบี นะครับ อ่าเราก็จะเจออยู่ทั้งหมดอ่าสามแฟ้ม ไฟล์ที่สี่มันเป็นไฟล์เครดิตของเจ้าของช่องนะครับมันเป็นไฟล์วิธีใช้ด้วย อ่าจากนั้นครับผมให้เรากดค้างที่แฟ้มคอมนอร์สตาร์เกม จี ที จี ที เอ เอส เอ นะครับ อ่าจากนั้นก็เลือกคำสั่งที่ห้านะครับผม cut cut หรือย้ายนั่นเอง อ่าจากนั้นก็ให้เรากดปุ่มย้อนกลับของโทรศัพท์ของเรานะครับ อ่ากดเลยกดย้อนมาอ่าออกมาหน้านี้ก็เข้าไปที่แฟ้ม Android แฟ้ม Data จากนั้นก็กดวางไปเลยนะ ปุ่มวางก็จะอยู่ด้านล่างปุ่มสีเขียวนะครับ อ่าโอเค จากนั้นก็ให้เราออกจากแอปนี้ไปเลยนะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่แอป จี ที เอ Img Tool นะ แอปนี้ก็มีเดี๋ยวอยู่ที่ใต้คลิปผมแล้วก็เป็น Store นะครับผม กด Open img นะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android แฟ้ม Data แล้วก็หาแฟ้ม com Rockstar Game จี ที เอ จี ที เอ เอส เอ นะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่ไฟล์จากนั้นก็เข้าไปที่ texdb อ่าจากนั้นก็เลือกไปที่ จี ที เอ สาม img จากนั้นกด select ไปเลยนะครับ ปุ่ม select จะอยู่ด้านล่าง จากนั้นก็กดจุดสามจุดด้านบนนะครับ แล้วก็เลือกคำสั่งที่สองครับ add file แล้วก็เลือกแฟ้มที่สองครับ กดไปที่แฟ้มที่สองเลยนะ กดไปอีก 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 กดไปอีกจนมาอยู่หน้าแบบนี้นะครับผม จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Bumblebee วี หนึ่ง อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่ จี ที เอ เอ็ม จี ทู นะ อ่าแล้วก็ให้เราเลือกคำสั่งคำว่า all นะครับผมข้างล่าง all ครับผมเลือกคำสั่งข้างล่างนะ อ่ากดไปทีนึงอ่ามันก็จะเลือกทั้งหมด จากนั้นก็กดกดปุ่ม select ด้านล่างนะครับ อ่า select อ่าเราก็รอมัน import ไฟล์ อ่าจากนั้นก็กดจุดสามจุดด้านบนนะครับ แล้วก็เลือกคำสั่งที่ห้านะ reboot อ่ามันจะเป็นการทับไฟล์ อ่าก็โอเคนะครับผม จากนั้นก็ออกจากแอปนี้ไปเลยนะ อ่าจากนั้นเข้าไปที่แอปอ่า ที เอ็กซ์ ดี ทู นะครับ อ่าจากนั้นก็กดปุ่มสีชมพูด้านล่างนะครับ อ่าจากนั้นก็มันขึ้นมาแบบนี้ก็ให้เราไปที่กดไปที่ รูปบ้านที่ขวามือบนนะครับผมอ่ามันจะเป็นบ้านหรือโฮมนั่นแหละ กดไปหนึ่งทีอ่าจนมันออกมาหน้าแบบนี้ ก็เข้าไปที่แฟ้ม Android แฟ้ม Data แล้วก็หาแฟ้ม com Rockstar Game จี ที เอ เอส เอ นะครับ อ่าแล้วก็เข้าไปที่ไฟล์แล้วเข้าไปที่ texdb จากนั้นก็เข้าไปที่ จี ที เอ สาม อ่าจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมกด ติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านบนนะครับ อ่าจากนั้นก็กดปุ่ม select ด้านล่าง อ่า จากนั้นก็กดปุ่มสีชมพูด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ อ่า แล้วก็เลือกคำสั่ง อ่า คำสั่งแรกนะ โอเค คำสั่งแรก อ่า จากนั้นก็เลือกคำสั่งแรกเหมือนเดิมนะ โอเค พอมันจะขึ้นมาหน้าแบบนี้ก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับ อ่า แล้วเข้าไปที่แฟ้ม บัมเบิ้ลบี วี หนึ่ง อ่า แล้วก็เข้าไปที่ ที เอ็กซ์ ดี ทู อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มแรกนะครับ อ่า จากนั้นก็กด กดติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงรูปภาพนะครับ อ่า พอติ๊กถูกเสร็จก็กดติ๊กถูกด้านบนขวามือบนนะครับ อ่า จากนั้นก็เลือกคำสั่งที่สองเป็น overwrite นะครับ อ่า ทุกคนเห็นไหมผมติ๊กเป็นคำสั่งที่สองแล้ว จากนั้นก็กดปุ่มโอเคด้านล่างนะ อ่า รอมัน import สักครู่ โอเค จากนั้นก็ กดปุ่มบวกสีชมพูด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ อ่า เราก็เลือกเป็น คำสั่งแรกนะครับ อ่า จากนั้นก็ขึ้นมาแบบนี้ก็เลือกเป็นคำสั่งที่สองนะ อ่า จากนั้นก็มันขึ้นมาแบบนี้ก็ให้เรากดปุ่มย้อนกลับ ฝั่งซ้ายนะครับ ด้านบนสุดเลย อืม ปุ่มย้อนกลับ อ่า พอกดเสร็จมันจะออกมาหน้าแบบนี้ก็ให้เรา กดเข้าไปที่แฟ้มที่สองนะครับ กดไป อ่า จากนั้นก็ให้เราเลือกทั้งหมดนะครับ ผมเลือกทั้งหมดจะอยู่ ด้านบนครับผม ที่อยู่ใกล้ๆเครื่องหมายถูกอ่ะ อ่า ปุ่มด้านบน มันจะเป็นคุยๆอยู่ อ่า เดี๋ยวผมชี้ลูกศรให้ดู เดี๋ยวผมชี้ลูกศรให้ดูนะครับ อ่า โอเค ชี้ลูกศรสีแดงแล้วนะ โอเค กดปุ่มนั้นแหละ อ่า กดปุ่มนั้นเสร็จมันก็จะเลือกภาพทั้งหมดแล้วนะครับ จากนั้นก็ให้กดเครื่องหมายถูก ด้านบนเหมือนเดิม อ่า จากนั้นก็เลือกเป็นคำสั่งที่สองนะ overwrite อ่า ทุกคนเห็นไหมว่าผมจะเลือกเป็นคำสั่งที่สองแล้วเป็น overwrite อ่า จากนั้นก็กดปุ่มโอเคด้านล่างนะครับ อ่า แล้วรอมัน import ไฟล์สักครู่นะ อ่า อ่าก็โอเคครับเสร็จสิ้นนะกดปุ่มโอเค แล้วก็ออกไปเล่นเกมได้เลยนะครับผม ก็อย่าลืมนะว่าอ่า Mod เปลี่ยนตัวละครนะเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ถ้าเกิด ใครยังไม่มีนะ โอเคก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมสำหรับการลง mod อ่า บัมเบิ้ลบี นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด Like หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมได้ทำคลิปต่อไปก็ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe หน่อยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับผมก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ขอบคุณทุกทุกคนที่รับชมนะครับผมก็สวัสดีครับ